กาศบริเวณพญาเต่างอย งานไหลเรือไฟวันที่หกได้มื้อนี้ตอนแลงวันที่หกได้พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ยังบ่แม่นมื้อสุดท้ายได้มื้อนี้วันที่หก มื้ออื่นนี่ก็สิเป็นมื้อวันที่เจ็ดมื้อ ไหลเรือไฟน้ำในมื้ออื่นนี่นี่ก็ภาพบรรยากาศเขาเจ้าแขกบ้านแขกเมืองเขาเจ้ามาเที่ยวแล้วนี่ เขาเจ้ามาทางไกลนะมา โยนเงินใส่บาตรโยนเงินใส่บาตรนี่ นี่ภาพบรรยากาศเขาเจ้ามาขอพร อยู่บริเวณพระยาเต่างอยอันนี้ก็เรือเด้ เรือไฟ เรือไฟบกเนี่ยจอดจึงครึ่งนี่ก็แม่นเรือไฟบก อันนี้ภาพบรรยากาศทางในบริเวณ พญาเต่างอยหรือว่าเต่าใหญ่นะเต่าใหญ่แล้วนี่ ภาพบรรยากาศตอนแลงใกล้สิค่ำ นี่ภาพบรรยากาศเขาเจ้าแขกบ้านเขาเจ้าแขกเมืองเขาเจ้ามาเที่ยว ปกติเขาเจ้าก็มา คู่มื้อเด้ค่ำเขาเจ้าก็มาเด้บริเวณ พญาเต่างอยบ้านเต่างอยอันนี้ อันนี้ก็แขกบ้านแขกเมืองเขาเจ้ามาบริเวณ พญาเต่างอยเขาเจ้ามาขอพรอันนี้จะมาขอพรจากบ้านใดดอกเขาเจ้ามาขอพร อยู่บริเวณพญาเต่างอยบ้านเต่างอยมื้อนี้ ผู้ข้าป๋าทองคำผสมก็ได้มีโอกาสเอาภาพบรรยากาศในงาน ไหลเรือไฟพญาเต่างอยบ้านเต่างอยมาให้เบิ่งได้พี่น้องอันนี้ ทางในก็สิเห็นนะผู้เรืออันเรือไฟบกจอดใส่ลายอยู่นะทางใน ด้านหน้าด้านหน้าได้เรือไฟบกจอดใส่ลาย เพราะว่างานยังบ่แม่นมื้องานมื้อแล้วง่ายๆบ่แม่นมื้อแล้วได้มื้อนี้ วันที่หกมื้ออื่นนี่ก็ คักไอ้มื้ออื่นนี่แห่เรือไฟ น้ำมื้อนี้แสงสียิบยับล่ะ คักได้บรรยากาศมื้ออื่นมื้ออื่น อันนี้เป็นภาพ วันที่หกของงานอันนี้ ยังบ่แม่นมื้อสุดท้ายนี่ก็เป็น บริเวณหม้องเขาเจ้าขายของได้หม้องนี้ แต่เขาเจ้าปิดร้านไว้ได้เขาเจ้าสิปิดร้านเขาเจ้าบ่ขาย เพิ่นปิดร้านแล้วค่ำแล้วเพิ่นปิดแล้วอันนี้ เพื่อที่ขายแต่กลางเว็น นี่ภาพบรรยากาศ บริเวณพญาเต่างอยหม้องเต่าใหญ่พุ่นแล้วนี่ เต่าใหญ่บ้านเต่างอย แขกบ้านแขกเมืองเขาเจ้าก็มาขอพรเนาะมาถ่าย ยูทูบ ถ่ายนั่นถ่ายนี่เนาะนี่คนหลายเด้ นี่นะครับบรรยากาศนี่ก็บ่ได้เรือเรือเพิ่นอยู่ เรือนี่ก็บ่ได้เอามืออันยังได้นี่ อันเรือพายบกเรือพายบกอันนี้ของไทบ้านเต่างอยก็ยังอยู่นะยังบ่ได้เอามือ นี่แหละภาพบรรยากาศตอนแลงตอนแลง ในงานไหลเรือไฟพญาเต่างอยนี่ เพิ่นยังบ่ได้แล้วไว้ง่าย มื้ออื่นเนี่ยสิมื้อ แห่เรือไฟบกมื้ออื่นอย่าพลาดมื้ออื่นนี่วันที่เจ็ดกลางคืน